เอาดิ มาดิ เอาดิกด skill สองคาเฟนี่ตามดิ เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ โอ้ยมึงยืนนี่ทำไมวะ ไอ้ควายเอ้ย โอ้ยกาก โอ้ย GM ขอถามอะไรสักเรื่อง ฮะ ขอถามเรื่องเดียวแหละ ทำไมต้องเอาไอ้พวกเด็กกระโปรงมาเข้าทีมผมด้วย ฮะไม่เข้าใจ GM ตอบคำถามผมคำถามนี้หน่อย ไม่ว่าผมจะกดตาไหนก็ตามเนี่ย ผมเจอแต่ไอ้คนเล่นโง่ๆเล่นกากๆเออทำไม GM ชอบจับคู่ให้ผมคู่กับเด็กกระโปรงอะไม่เข้าใจเว้ย เออ ตอบคำถามผมหน่อยได้ไหม ผมอยากรู้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวแหละ เออ ผมไม่อยากรู้เรื่องไหนอยากรู้แค่เรื่องนี้แหละ เออ วันนี้ก็มี skin บาวดัมก็ยังไงอะผมจะบอกว่าผมได้รับ skin บาวดัมนะครับ ซึ่ง skin บาวดัมวันนี้เนี่ยผมได้รับฟรีนะครับ ก็ GM ที่แจกให้ผมอะเนาะเออ อย่างที่ผมบอกไปอะผมเป็นเพื่อนสนิทกับ GM มาตั้งแต่เด็กอะเนาะ เออ skin นี้ก็เป็น skin ระดับ limited เลยนะเออ limited เป็น skin rare เข้าใจปะดูปากผมนะเป็น skin rare เออก็นี่เจอไหมเนี่ย เป็น skin ซานตาคลอสเลยนะเนี่ย เป็นกวางเรนเดียร์อยู่บนหิมะปะโถเห็นปะโหมีช็อกโกแลตด้วยโหอยากกินเลยอะเจอปะท่านผู้ชม ตัวมันจะใหญ่ปะเนี่ยวะเนี่ย ตัวมันใหญ่จนคือแบบหน้าจอผมไม่พออะดูดิเออคือดูลักษณะการแต่งตัว นี่เป็น skin ระดับ limited เลยเนี่ยเป็น skin ฟรี เออ อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ ผมเป็นเพื่อนสนิทกับ GM นะครับ ช่วง RoV เปิดตัวแรกๆก็ ช่วงนั้นก็ยังไม่มีใครทันหรอกกลิ่นอายกายหงิดไอ้พวกคนดังๆเออคนดังๆอ่ะยังไม่ทันยุคผมหรอก เออ ผมก็เป็นผู้ก่อตั้งกับ GM เกม RoV อ่ะ เออ ผมอยากได้ skin ใน GM ก็แจกให้ผมแค่ผมโทรหา GM ผมบอก GM ผมอยากได้ skin เนี่ย เออ ส่งมาให้หน่อยได้ไหมโอ้ GM ส่งมาทันทีเลยอะเพราะตอนเด็กๆผมเคยกอดคอกับ GM ครับบอกให้ไม่จะคุยเนี่ยดูดูดูเออเจอท่านผู้ชม ดูดิคือมันเดินช้าจังวะโอ้ยสงสัย bug แน่ๆเนี่ย เดินช้าขนาดนี้เนี่ยโอ้ยก็ได้ข่าวว่าตัวละครนี้มันสามารถมุดดินได้เนี่ยเออมันจะเอากวางของมันมุดดินอ่ะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เออท่านผู้ชมดู skill หน่อยนะ ดูดูดูนี่ผมจะดูดูดูเอาดิ เอาดิ flicker เอาดิเพื่อนโอ้ยเป็นไงเออคือนี่ทอนมันรู้ไม่ทันผมเว้ยมันกากไอ้พวกเนี้ย เห็นไหมเวลาผมเล่นอะผมรู้ตลอดว่า ผมควรเล่นยังไง เออ เห็นไหมแม่งคือแบบตาม step ผมไม่ทันเว้ย เออ เอาดิ มาดิ เอาดิกด skill สองคาเฟนี่ตามดิ เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ โอ้ยมึงยืนนี่ทำไมวะ ไอ้ควายเอ้ย โอ้ยกาก โอ้โห เบื่อมากเลยเนี่ย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ก บวกทำไมมึงไม่บวกกูไม่เข้าใจมึงอะฮะ ฮะ ควายเอ้ยเด็กกระโปรง มึงเพิ่งหัดเล่น RoV ใช่ไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวให้ GM แบนเลยนะก่อน GM นี่ผมจะสั่งให้เขาแบนใครเขาก็ทำตามนะ เอาดิผมดึงนะ โอ้ยมึงอย่าเข้าป้อมเขาอย่างนั้นดิ ถอยก่อน เอาดิ เอาดิ ตาย โอ้ยตายบอกว่าสวย ตายผมนะ เฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวรอจังหวะเข้านะแล้วรอจังหวะเข้าอ่ะ แม่งขวิดทีเดียวนี่กระดูกหัก เอาดิ เอาดิ เอาดิเพื่อน เอาดิเพื่อน เอาดิ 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 เอาดิโอ้สกิลสองแล้วเอาดิ เอาดิเพื่อนผมถ่ายนะถ่ายโอ้ย ชิบหายเลยเพื่อน เอามาดิ สวยมาให้ตายนะ สวย เป็นไง มันต้องอย่างนี้ ต้องให้รู้จังหวะนี่เขาเรียกว่าเป็น step การลอยเพื่อน สายแทงอะผมเก่งที่สุดแล้วผมจะบอกไว้ให้กูเข้าคนเดียวเลย เอาดิ เอาดิคุยนะ เอาดิ ยิงยิงมึงเข้าดิเดี๋ยวกูเข้ามึงเนี่ยโอ้โหกูตาย ตายเนี่ยเอาดิกู เอาดิกูไม่ตายกูไม่ตายจ้าสวยเพื่อนเอาดิ เอาให้ได้นะ สวยตายหมดทีมมันอะ เอาดิ สวย เป็นไง สวย โอ้ยยีน่าโคตรรู้งานอะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยยีน่ารู้งานเว้ย เห็นไหมถ้าทีมดีมันเราไม่ต้องทำอะไรมากเว้ย ถ้าเราเจอทีมได้โง่ๆพวกเนี้ย คือแบบเกมมันจะไปยากเว้ย ผมก็ไม่อยากจะด่าใครหรอกแต่อย่าเล่นโง่ให้ผมดูแล้วกัน ถ้าเล่นโง่ให้ผมดูผมด่าแน่นอนอะไอ้พวกเนี้ย ถ้าผมสั่งให้เข้าก็ต้องเข้า เอาดิกูคุยนะ เอาดิ เอาดิกูคุยแล้วดิเพื่อน เอาดิ มาดิ เอาดิยิงมาดิ ยิงมาดิกูเข้าให้แล้วดิโอ้ย เอาดิผมถ่ายให้นะ ผมคุยให้เอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาผมล้างแล้ว ผมล้างแล้วเอาดิ โอ้โหมันจะตายแล้วเพื่อนเนี่ย โอ้โห มึงไม่เอามันวะ เอาดิ โอ้ย เอาดิคุยแล้ว เอาดาวเขาจะตายแล้วเพื่อน สวย สวยเพื่อนสวยสวยสวยทำดีทำดีทำดี เอาต่อเลยป้อมกลางต่อเลย มึงยิงป้อมไม่ตายมึงยิงป้อมไม่แตกนะมึงยิงป้อมไม่แตกนะมึงเล่นกับกูแน่ เอาดิเดี๋ยวรอชิมาก่อนใจเย็นนี่ เอาดิ เอาดิ เอาดิผมขังแล้วสวยโอ้ยมึงยิงมันเข้าหลังเหรอเฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรลิงวะมึงทำอะไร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 โอ้ยกูยอมแล้วเพื่อนยอมแล้วกูยอมแล้วอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูเพื่อนกูเพื่อนไงมึงจำกูไม่ได้เหรอกูเพื่อนมึงเพื่อนมึงไอ้ควายเอ้ย ฆ่ากูยังไม่ได้เลย เห็นไหมมันอยู่ที่ step อะเหมือนนั่นแหละนาคอสมันไม่กล้าเข้าหรอกไม่มีใครกล้าเข้าจริงๆถ้ามันเข้าที่กูขวิดนี่มึงไงผมขวิดที่นี่กระดูกสันหลังหักอะ ขวิดทีเดียวอะเฮ้ยเอาลิงดิเอาลิงเอาลิงลิงอยู่ล่างลิงอยู่ล่างไอ้ลิงจังๆไม่อยู่ล่าง มึงมาดิลิงมึงมาดิมึงมาดิโอ้ย จะล็อกมันซะหน่อย โอ้ เอาดิกูขังกันนะ เอาดิขังกันแล้ว เอาดิเอาดิกูคุยเลยนะเอาดิ เอาดิเอาดิเพื่อนกูล้างแล้วโอ้ยกูตายโอ้ย ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหทำไมทีไม่ตามมาวะฮะ ทำไมพวกมึงไม่ตามกูมาวะ ไม่เข้าใจเว้ย โอ้โหเล่นไม่ทันใจเลยมึงเอามังกรอยู่หรอ โอ้ยมึงเอามังกรให้ได้นะมึงอยากให้มันล้านมังกรได้นะช่วงRoVแรกๆก็ไม่มีใครทันยุคผมหรอกในยุคหันมั่วๆไม่มีใครทันเอาจริงๆช่วงเปิดเกมแรกๆอ่ะคือผมกับ GM ไงเป็นผู้สร้างเกม อย่าลืมขอบคุณผมด้วยละกันเพราะว่าผมกับ GM เป็นผู้สร้างเกมไง ยุคนั้นยังไม่มีใครรู้จักผมหรอกเพราะอะไรเพราะผมยังไม่เปิดตัวไงที่ผมยังไม่เปิดตัวเพราะว่าตอนนั้นผมยัง เขินๆอายๆอยู่ไงเมื่อก่อนใช่ไหม ตอนนี้ก็เอ้ยเอาดิเอาดิตายสวยลิงตายผมเอาดิกูขังกันแล้วเอาดิเอามาให้ตายด้วยเฮ้ยไม่มีใครตามเลยกูตายเนี่ยไม่มีใครตามหรอกตายคุยเลยนะเอาดิโอ้ยไม่ได้เว้ยถอยก่อนถอยก่อน โอ้ย เอาดิเอาดิลิงเอาดิเอาดิมาด่วนมารวมตัวเอาดิกูล้างกันแล้วเอาดิกูล้างกันแล้วเอาดิโอ้ย ผมไม่มีใครตามผมเลยอ่ะโถ่เอ้ย ที่กูเปิดก็ไม่มีใครตามพวกมึงนี่แม่งเอ้ยไอ้ พวกกาก หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมผมยังไม่ลงแข่งเพราะตอนก็ผมอยากจะบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมซ้อมอยู่นะครับ ก็เก็บตัวซ้อมอยู่นะก็ถ้าถึงสนามจริงเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าผมเป็นยังไงอ่ะตอนนี้ผมเก็บตัวซ้อมอยู่ยังไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงครับเอาดิเอาดิลิกเตอร์เอาดิเพื่อนเอาดิ กูไทยมึงได้นะถ้ามัน flicker กู flicker ได้เอาดิ สวยเอาดิเอาดิมึงทำอะไร ไก่เอ้ยมึงล้อใครมึงทำเพื่อนกูเหรอเอาดิกูมาแล้ว ผมมาแล้วเพื่อนผมมาแล้วผมมาแล้วผมคุยได้เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิผมล้างแล้วเพื่อนผมล้างแล้ว เอาดิผมล้างแล้วทุเรศเอาดิเอามาให้ตายด้วยสวย เฮ้ยได้มาตัวหนึ่งนะ โอ้ยลิงทุบผมไม่เข้าแล้วตอนเนี้ย เอาดิทำอะไรลิงมึงทำอะไรกูล็อกเลยมึงตายกูบอกเลยมึงตายลิงมึงไม่รอดลิงมึงไม่รอด มึงทำอะไรนาคอสฮะมึงทำอะไรโอ้ยมึงหนีฉันนะมึง เอาไว้ก่อนไอ้กากโอ้โหลิงเก็บหมดนะผมบอกไว้เลย เอาดิผมคุยเลยนะเอาดิเอาดิล้างให้แล้วเพื่อนสวยตายไม่รอด มึงไม่รอดยังไงมึงก็ไม่รอดสวยเอาดิผมไถนะ เอาดิไถแล้วเพื่อนเอาดิเอาทอนหน่อยเว้ยผมจะตายเว้ย สวย โอ้ยเฮ้ยผมทำเกมอย่างดีอ่ะดูดิ ผมทำเกมอย่างดีอ่ะลิงมันไม่กล้าเข้าหรอกเอามาลิงลิงมึงเอามาล่ะ เป็นไงไม่กล้าทุบผมล็อกลิงอ่ะ เอาดิลิงมึงเอามาล่ะ โอ้ยไอ้กากเอา ชนะ เป็นไง ทำเกมอย่างดีครับ นี่ใคร นี่ระดับ pro player ไม่ใช่ pro player จริงผมไม่กล้ามาสอนหรอกผมบอกให้ ผมไม่อยากจะบอกนะว่าเมื่อปี 2018 ประมาณ 2018 2019 แหละ ผมเคยไปชิงแชมป์ให้ประเทศไทยนะครับ ก็ไปแข่งที่ญี่ปุ่นมาได้นะก็เคยรับถ้วยรางวัลมาได้นะครับ ตอนนั้นท่านผู้ชมยังไม่รู้จักผมหรอกเพราะอะไร เพราะผมยังไม่เปิดตัวไงดูดิ โอ้โห เล่นดีไม่ดีผมได้ไลค์จากเพื่อนนะครับ ผมไม่อยากจะโม้ ดูด้วย ก็ผมเอา rune พลังชีวิตมา 50,000อะ โอ้ยสวยเพื่อน โอ้ ทูเรนนี่อย่างโหดเนี่ย โอ้ฆ่าไปแปดตายเนี่ย โหดูดิ ผม assist ทั้ง16ตัว โหผมเดินเกมดีขนาดไหนอะเจอปะ ผมได้มา ที่3ที่4มั้งประมาณนี้แหละ บางคนเนี่ยก็สงสัยว่า เฮ้ยทำไม ยอดวิวแค่นี้ยังถึงลงคลิป บางคนก็แบบว่าสงสารผมแล้วที่ผมยอดวิวน้อย ผมแบบทำอย่างนี้เลยแบบเฮ้ยทำไมมึงไม่มีคนดูเลย มึงยังจะทำ ผมต้องบอกเลยนะครับว่าผมทำเพื่อความสนุกของตัวผมเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดู ผมก็ อยากทำอ่ะ เพราะผมมีใจอยากจะทำอะครับทำไมอะฮะ ไม่ต้องสงสารผมหรอกครับ เก็บแรงไว้ตบมือตอนที่ผมปังก็แล้วกัน โอเคนะสำหรับที่ต้องขอตัวลากันแค่นี้ไปก่อนนะครับ ก็หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยกัน กดด้วยนะ กดยังกดจะตบหน้าเลย ไปละบ๊ายบาย